เว้นช่วงไปสามคลิปแล้วล่ะงั้นกลับมาเรื่องที่ผมค้างกันไว้ดีกว่าเรื่องอาชีพไงในคลิปนี้จะเป็นอาชีพช่างยนต์พูดง่ายๆก็คนซ่อมรถช่างซ่อมรถเรียกเด็กช่างได้ปะบลาบลาบลาแล้วแต่จะเรียกอะช่างยนต์จะมี skill บวกสามงานช่างยนต์โอ้โหเยอะมากเลยและบวกหนึ่งอาวุธทื่อสั้นและคุณลักษณะช่างยนต์ฝึกหัดส่วนทักษะที่สำคัญจะเป็นงานช่างยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเพราะมันมี skill บวกสามไงและอาวุธทื่อสั้นบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลักษณะที่ว่าเนี่ยที่เขียนเนี่ยช่างยนต์ฝึกหัดคืออะไรคุณลักษณะนี้จะทำให้เราสามารถซ่อมรถได้ทุกประเภทโดยปกติในเกมเนี่ยเราจะต้องอ่านหนังสือคู่มือของรถแต่ละประเภทก่อนโดยในเกมมันจะมีรถสามประเภทได้แก่รถประเภท Standard หรือรถทั่วๆไปหน้าตาบ้านๆมีสี่ประตูแล้วก็ท้ายรถ Heavy Duty รถสมรรถนะสูงเอ่อจำพวกรถที่มีกระบะหลังเบิ่มๆและรถสปอร์ตรูปทรงดูดีกว่าคันอื่นๆบางคันจะนั่งได้แค่สองคนแล้วก็มีท้ายรถเรื่อง detail ลึกๆของรถเนี่ยผมขอเก็บไว้ในคลิปในอนาคตแล้วกันนะในคลิปนี้จะมาพูดแค่อาชีพไม่ได้มาพูดถึงรถทุกคันซะหน่อยการที่เรามีงานช่างยนต์ตั้งบวกสามเนี่ยทำให้เราสามารถซ่อมรถได้มีประสิทธิภาพมากกว่าอาชีพอื่นๆพูดแบบเข้าใจง่ายก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ที่เราซ่อมเนี่ยมันจะขึ้นเยอะกว่าคนที่ไม่มี skill เลยและเราก็ยังมีอาวุธทื่อสั้นบวกหนึ่งซึ่งก็ช่วยให้เราสู้เป็นได้นิดหน่อยเอาตัวรอดได้อะนะยังจำได้ไหมว่าถ้าเราต้องการต่อสายตรงเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างเราจะต้องมีช่างยนต์เวลสองและงานไฟฟ้าเวลหนึ่งซึ่งก็คงไม่ยากเพราะว่าตอนนี้เรามีตั้งเวลสามแล้วต่อไปเราก็แค่หาเวลยังไงก็ได้ให้ได้งานไฟฟ้าเวลหนึ่งก็คงไม่ยากใช่ไหมโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นอาชีพที่ผมพูดได้แค่ว่ามีหน้าที่ซ่อมรถผมพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้และการที่มันมีอาวุธทื่อสั้นบวกหนึ่งก็ช่วยได้แต่ไม่ได้ช่วยผมพูดได้มากกว่านี้ขอย้ำอีกครั้งว่าก่อนจะคอมเมนต์เรื่องรถเนี่ยผมขอเก็บไปเป็นคลิปในอนาคตแล้วกันนะ detail มันเยอะประมาณนี้แหละไปละบาย